มาแล้วมาแล้ว
Wow.
นี่ไง ได้มาแล้วทุกคนสำหรับเจ้า Nintendo Switch 2 เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะกล่องให้ทุกคนดูอาจจะช้าไปหน่อยนะ แต่ผมก็ยังตื่นเต้นกับเจ้า Nintendo Switch 2 เพราะหน้าจอที่มันใหญ่และก็จอยคอนที่ไม่ได้สไลด์แล้วนะ เขาดึงเข้าดึงออกแบบนี้ทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกัน เจ้า Nintendo Switch 2 ตัวเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยเป็นเครื่องล็อตไทยนะทุกคนก็คือนี่ประกันที่ศูนย์ซินเน็กเลยนะ 18 เดือน และก็เป็นรุ่นที่เป็น bundle นะ มี Mario Kart แถมมาในนี้ด้วย ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะซื้อแบบแถม Mario Kart หรือเปล่า 17,800 กับ 19,800 ห่างกัน 2,000 ยังไงเราก็ต้องเล่นเกมที่เป็นเกมแบบเรือธงของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยซื้อมาแบบนี้เลย แถม Mario Kart ด้วย มาเรามาแกะกันอ้อเดี๋ยวให้ดูรอบๆกล่องก่อน นี่ก็คือกล่องของเจ้า Nintendo Switch 2 นะ ผมรู้สึกว่าจะใหญ่กว่าเจ้า Nintendo Switch รุ่น 1 พอสมควร อันนี้กล่องทุกด้านเลยอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ด้านหลัง โอเค มา เรามาแกะกันเลยทุกคน เปิดออกมาเนี่ยก็จะเจอเจ้าตัวนี้ก็คือหน้าจอนะ แล้วก็จอยคอน2อัน เราก็มาวางก่อน แล้วก็จอยคอน2สีเลย ก็คือจะเป็นสีฟ้ากับสีแดง แต่ว่าด้านหน้านี้เห็นไหมจะดูแตกต่างจากเจ้า Nintendo Switch เวอร์ชันแรก เพราะว่าตรงเนี้ยของเวอร์ชันแรกอ่ะเขาจะเป็นสี ตามกิฟตรงนี้เลย แต่เจ้านี่เป็นสีดำ คุมโทนดี ผมโอเคนะ แล้วก็ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นแผ่น Mario Kart เป็นคู่มือของเขา เป็นสาย HDMI เป็นกิฟคล้องแขนตัวนี้เอาไว้ใช้กับเมาส์ได้ด้วยนะ แต่ผมยังไม่ได้ลอง เก็บไปก่อน HDMI มีเยอะแล้ว อีกชั้นหนึ่งเป็นอะไรเอ่ย มีสายชาร์จนะ USB C to C ตรงนี้ สกรีนไม่ใช่สกรีนดิ ปั๊ม Nintendo ด้วย นี่เป็นสาย USB C to C to C นี่เห็นไหม เป็น C สองฝั่งนะ C to C หัวชาร์จ กิฟใส่จอยคอน นี่กิฟใส่จอยคอนตัวนี้ วัสดุของเขาเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเหมือนพลาสติกออกด้านๆนะ ตรงนี้จะมีไฟ LED ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกเงา ส่วนการจับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกระชับมืออยู่เหมือนกัน เดี๋ยวดูด้านหลัง ตัวด้านหลังนี้ เห็นชัดไหม เขาปั๊มเป็นโลโก้ Nintendo ด้วย สวยดี ดูมีราคา เหมาะกับ มูลค่าของเขาดี และเจ้าตัวนี้ก็คือตัว Docker มาดูตัว Docker กัน โอ้โห เฮ้ย สวยอะตัว Docker ของเขา ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบ USB นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกัน เอ๊ะ หมายความว่าตัว HDMI ของเขา เดี๋ยวดู HDMI ของเขาสิ อ๋อ โอเค HDMI ต่อตรงไหนวะเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้ต่อเหมือนกันเนี่ย เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ เลยยังไม่รู้เลยว่าจะแกะยังไง อ่ะ ให้ดูกันอีกทีนึง นี่ HDMI ต่อตรงนี้นะ แกะลักษณะนี้ นี่ ไปงานซะตั้งนานนะก็มี AC adapter HDMI out แล้วก็ LAN นะ อ่ะ ใส่เข้าไป แต่ Docker สวยกว่ารุ่นที่แล้วนะผมชอบมากเลยตัวนี้ โอเค ครบหมดแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูเจ้า Nintendo Switch กันทุกคน แกะออกมาแล้ว โอ้โห โคตรอลังการเลยทุกคน ดูหน้าจอของเขาสิ ใหญ่มากเลยเนี่ย ใหญ่กว่ารุ่นที่แล้วเยอะมากเลย ถึงจะมีน้ำหนักบ้างนะ แต่ผมก็โอเคนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนเลยแล้วกัน เริ่มจากตัวจอตัวนี้ จอของเจ้า Nintendo Switch 2 เนี่ย กลับไปเป็น LCD อีกแล้ว มี OLED มาแล้ว ทำไมไม่ใช้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มี LCD ซึ่งใช้เป็น LCD ซะงั้น กะจะรออัปเกรดแล้วมั้ง แต่ว่าไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเคนะ หน้าจอเขาให้มาใหญ่ขึ้นเป็น 7.9 นิ้ว มี HDR10 ด้วย คราวนี้สีคมชัดมากเลย แล้วก็อัตรา refresh rate สูงสุดนะ เมื่อต่อกับตัว dock คือ 120 เฮิรตซ์ เห็นไหมถือว่าโอเคเลย ระบบระบายความร้อนเขาบอกว่าเป็นแบบใหม่นะ สามารถระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ลำโพงเสียงดีมากๆด้วย เดี๋ยวเรามาดู ปุ่มต่างๆของเขาแล้วกัน อ่ะ นี่ส่วนนี้เป็นหน้าจอนะ ก็คือ 7.9 นิ้วอยู่ตรงนี้ ด้านบน นี่เห็นชัดไหม ดูนะ มีปุ่มเปิดปิด ปุ่มเสียง ตัวนี้อะไรก็ไม่รู้ ตัวนี้พัดลมระบายความร้อน อันนี้เป็น USB Type C แล้วก็ตัวนี้เป็นหูฟัง ดีมาก หูฟัง เอามาให้สักทีหนึ่ง เพราะว่าตอนแรกอะหูฟังจากรุ่นที่แล้วนะผมว่าเขาอยู่ด้านล่างนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ใส่เกมนี่ เปิดแบบนี้ ลักษณะนี้นะ ปิดเข้าไป ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นตัวเสียบจอยคอน เห็นไหมไม่เป็นแบบสไลด์แล้ว สองฝั่ง สีฟ้ากับสีส้ม ด้านล่างก็จะเป็น USB Type C เช่นเดียวกัน แล้วก็มีลำโพงโหลำโพงใหญ่มากเลย เสียงก็หึมแน่ๆ และที่ผมชอบอีกอันนึงนะทุกคน นี่เปิดให้ดู ครั้งที่แล้วเนี่ย เจ้า Nintendo Switch 1 เนี่ย ตั้งไม่ค่อยอยู่ แต่เจ้านี่ โอ้โห คราวนี้ละ เล่นสบายแล้วไม่ต้องกลัวล้มอ๋อตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นที่ใส่ Memory Card นะ แต่ Memory Card ของเขาเป็น Memory Card ชนิดพิเศษ ก็ลองไปหาดูตามรีวิวต่างๆนะ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อมา อ่ะ เดี๋ยวเราตั้งให้ดู นี่เห็นไหม ปรับระดับได้ด้วย ตั้งลักษณะนี้ก็ได้ ปรับลงนอนหน่อยก็ยังได้ เดี๋ยวผมปรับลงนอนลักษณะนี้ เราดูเจ้าตัวหน้าจอไปแล้ว คราวนี้มาดูจอยคอนกัน นี่สองจอย สีสันสดใสมาก ผมชอบมากเลยนะ สีโทนดำแล้วก็ตัดกับสีฟ้าแล้วก็สีส้มเนี่ย ดูเท่ดี ส่วนตรงนี้ ปุ่ม L ปุ่ม R ใหญ่ขึ้น นี่ใหญ่ขึ้นมากเลย ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นปุ่มตัว ปลดจอยคอน จากรุ่นที่แล้วเนี่ยจะเป็นปุ่มเล็กๆนะ กดค่อนข้างยาก อันนี้ปุ่มใหญ่ขึ้นมาเลย กดง่ายมาก ส่วนตัว Layout จอย ด้านบนก็เป็นอนาล็อก ซ้าย อนาล็อกขวา ปุ่มขึ้นลงต่างๆ ปุ่ม A B X Y ปุ่มบวกลบ อันนี้จะเป็นปุ่มแชทปุ่ม Capture ปุ่ม Home ด้านบนก็จะเป็น L R แล้วก็ ZL ZR นะ ก็คือจะเป็นแบบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อแค่ไมโครสวิตช์นะดังคลิกๆก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน เขาบอกว่าตัว ZL กับ ZR เนี่ยมักจะมีปัญหา ตอนที่ผมไปซื้อมาเนี่ยก็ได้ทดลองนะเฮ้ยแล้วมันก็เป็นจริงๆนะตัว ZL ถ้าจะไม่ผิดของผมเป็น ZR สิเนี่ยตรงเนี้ย กดแล้วไม่ค่อยติดทุกคนต้องเปลี่ยนไปเครื่องหนึ่งเครื่องนี้ถึงโอเคหน่อย ส่วนตรงนี้ จะเป็นตัวนี่ ตัวดันตัวล็อกนี้ เห็นไหมนี่เพื่อปลดล็อก แม่เหล็กเขาแรงมากเลยนะเดี๋ยวไปทำให้ดู คราวนี้เรามาดูที่สายคล้อง ข้อมือก่อนตัวนี้จะใช้เป็นเสมือนเมาส์ได้ด้วยนะนี่ตรงนี้ วิธีการก็ไม่ยาก ใส่เนี่ย เอาด้านตรงนี้ลงนะ นี่ เจ้าจอยกิฟตัวนี้ มาเดี๋ยวมาลอง ใส่ให้ดูทุกคน ว่าจะเป็นยังไงบ้าง มันจะพอดีมือไหม มาเดี๋ยวมาลองใส่ให้ดู ฟังเสียงกันดีๆ โอ้โห เสียงอย่างแน่นอะ มืออยู่ตรงกลางนี่ไม่ขาดเลยนะวะเนี่ยโอ้โหนี่ทุกคน นี่โอ้โห ไฟวิ่งเป็นจรวดเลย ในความรู้สึกผมอะ ผมว่าเจ้าตัวกิฟจอยตัวเนี้ย มันรู้สึกเบาๆไปยังไงก็ไม่รู้อะ ผมไม่ค่อยโอเคนะ มันไม่รู้สิความรู้สึกส่วนตัวแล้วกัน แต่ก็ถ้าใครจะใช้เป็นจอยลักษณะนี้ก็ใช้ได้นะหรือว่าใครจะต่อเป็นจอยแยกก็ได้ เพื่อความถนัดมากขึ้นเพราะบางทีผมดูทรงมาแล้วดูสิ จอยที่ไหนเป็นรูปสี่เหลี่ยมวะเนี่ย อ่ะโอเคหยวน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  เดี๋ยวปลดออกก่อน กดปุ่มนี้นะ กดปุ่มนี้กดแล้วค่อยดึง กด นี่ตึ๊ก แล้วก็ดึงออก วาง กดตรงนี้ ตึ๊ก ดึงออกวาง โอ้โห โอเคเลยทุกคนนี่ เจ้า Nintendo Switch 2 เนี่ยผมค่อนข้างประทับใจนะ ถือว่าทำมาได้ดีเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัสดุเองหรือว่าวิธีการต่อจอยเองอันนี้เดี๋ยวเรามาลอง ต่อกับเจ้าเครื่องนี้ดู ฟังเสียง นี่ ด้านหลังพับเก็บไปก่อน ดูกันรอบๆอีกทีหนึ่ง สวยนะคุมโทนได้ดี สีถือว่าโอเค ครั้งที่แล้วที่ผมใช้เจ้า Nintendo Switch 1 มีปัญหาก็คือจอยคอนแบบสไลด์ เนี่ย ตรงเนี้ยมันชอบขยับคือขยับแล้วมันก็ทำให้เล่นไม่กระชับมือ ผมว่าเจ้าตัวเนี้ย เข้ามือมากกว่านะเนี่ยดูสิ ถือว่าโอเคเลย เข้ามือมากกว่าเจ้าตัวที่แล้ว ตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะทุกคน เดี๋ยว ผมจะมารีวิว เจ้าตัวนี้หลังจากที่ผมเล่นไปแล้วกันเอ้ยไม่ใช่สิ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่ง ตอนที่ผมจะเปิดเจ้าตัวนี้เล่นนะตอนนี้ผมเอามาให้ดูก่อนว่าเจ้า Nintendo Switch 2 เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยหน้าตามันเป็นประมาณนี้แล้วความรู้สึกแรกเนี่ยประทับใจถือว่าโอเค